อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง
ตันตันตันตั
ยังไง ยังไงยังไง
น
เชื่อว่าเปิดมาก็สนุกเลยอ่ะแล้วก็เป็นจะเป็นภาพที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแน่นอน ครับผมก็ เปิดมาเอ่ออะไรดีอ่ะเท่ก่อนสวยงาม ถูกปะเอ๊ะ
No ไม่ สิพี่
no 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 ลืมลืมลืม
เปิดมาปุ๊บก็แบบ
เป็นไง
ร้อนแรงเลยค่ะ
ร้อนแรง
ร้อนแรงอย่าดุเดือด
ดุเดือด อู้ อู้ ก็มากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา
มากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา
ผมพูดแค่นี้ ผมพูดแค่นี้ ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดในตอน อี พี หนึ่ง
ใช่
ห้ามพลาดตอนแรกไม่งั้น แบบมันมันจะแบบ
คือ
พลาดไปเยอะเยอะมากอ่ะเออ
ค่ะแต่จริง
นะ
ๆ มุมกล้องสวยมากแบบทุกอย่างที่ที่พี่นกแบบคิดไว้ในหัว
มุมกล้องสวยมาก
มันมันค่อนข้างแบบ aesthetic แบบมันสวยอือฮึ
ใช่มัน มันแล้วมันค่อนข้างเป็นงานศิลปะที่เรา เราแบบ เออพอใจกับมันเนาะ แล้วก็เออ
ใช่ใช่ เหมือนที่แบบรู้สึกว่าเหมือนแบบแบบทุกอย่างออกมาจาก
อย่าง
Pinterest หมดเลย ถ้าใคร cap screen แล้วเอาเป็นแบบเป็น ref แบบในเหมือน Pinterest ได้เลยแบบมุมกล้องมันสวยอะไรอย่างเงี้ย
สวยงามมากนะครับ แต่ว่าเราจะไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ ครับเราจัดเต็มมากๆเรื่องเนี้ย
จริงๆ ใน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 เนื้อเรื่องอ่ะมันสำคัญด้วยค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันเป็นการเปิดเรื่องที่แบบ
มันแปลกใหม่ด้วยนะอืมในนั้นมีมีความกวนๆ
เอ่อ แปลกใหม่
แต่ก็ยังมีความ like มันมันมีความแบบ hot like passion แบบแบบโว้ like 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 ประหลอดแตกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้พลาดเลยครับ อี พี หนึ่ง ตั้งแต่วันแรกคืนนี้ ทุกคนรีบกลับบ้านไปดูหรือไม่ก็เปิดในแอปพลิเคชันของช่องสามก็ได้ก็
ใช่ค่ะ
นะ
มันแบบมันมันเรื่องราวมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ภายในภายในคืนแรก เราอยากให้ดูกันเยอะๆ จนกว่าจะได้รักกันค่ะ
จนกว่าจะได้รักกันครับ
ทางช่อง สามกดสามสิบสาม แล้วก็อย่าลืมเปิดแอป แล้วก็ดู ซี เอช สาม plus นะครับ
ดูกันเยอะๆนะ ขอร้องล่ะ อย่าพลาด ขอร้องอย่าพลาด <laughs> มันดีมาก มันดีมาก